สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ พามาชมสถานการณ์น้ำ ในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยา ชุมชนริมน้ำเจ้าพระยานะคะ แถววัดโพเงินก็ น้ำได้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูนะคะ ชุมชนฝั่งนู้นนะ น้ำท่วมแล้วนะคะ น้ำระดับน้ำสูงมากเลยนะคะ <laughs> มีโป๊ะนะ แต่ไม่กล้าไปยืนใกล้ๆเลยเนี่ย ไม่กล้าเข้าไม่กล้าไปอ่ะ กลัว ชุมชนฝั่งนู้นก็ เนี่ย ชุมชนริมน้ำนะท่วมหมดแล้วนะคะ เป็นสถานการณ์น้ำ ในแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ น้ำไหลเชี่ยวเลยนะคะ ตรงนี้เราอยู่ในส่วนของตรงสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ตรงวัดสังฆราชานะคะ น้ำไหลเชี่ยวมากๆเลย สังเกตจากมวลน้ำที่กระทบเสาตอม่อสะพานนะคะ น้ำไหลแรงมากๆค่ะ ทางอ่างทองอยุธยาก็น่าจะประสบ เหตุแบบนี้เช่นกันนะคะสถานการณ์น้ำท่วมเช่นกันนะคะ เป็นบางพื้นที่ แต่ทางสิงห์บุรีนี่คือชุมชนเขตแถววัดโพเงิน นี่ท่วมหมดแล้วนะคะ ชุมชนริมน้ำนะ ชั้นล่างอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ น้ำเยอะมากเลยนะคะ ยังมีน้ำเหนืออีกนะคะ ยังมีอีกเยอะ ใครอยู่ใกล้ริมน้ำก็เก็บของเนาะ แต่ทางสิงห์บุรีก็ ประกาศเตือน เก็บของกันหมดแล้วนะคะ ทางชุมชนริมน้ำก็จะเก็บของกันหมดแล้ว ทางอยู่รอบนอกก็เฝ้าระวังนะคะ เป็นสถานการณ์น้ำ ในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ชุมชน ริมน้ำ ท่วมหมดแล้วนะคะ ท่วมหมดแล้ว ตรงที่สาวเมืองสิงห์ถ่ายนี่ตรงเป็น ตรงสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ตรง หน้าวัดโพเงินนะคะ หน้าวัดโพเงินนะคะ มีโป๊ะนะ แต่ไม่กล้าเข้าไปยืนเลย ไม่กล้าไปยืนเลย น้ำแรงมากนะคะ มวลน้ำมหาศาลเลยนะคะ ที่ไหลมา ก็เป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่ที่น้ำท่วมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เขาเตรียมกรอกกระสอบทรายนะคะ